สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะคลิปนี้เราจะมาส่องคนรักเก่า How are you ค่ะ เราจะมาส่องคนรักเก่าที่เลิกกันไปแล้วถูกไหมคนรักเก่าก็ต้องเลิกกันไปแล้ว คนรักเก่าที่เลิกกันไปแล้วเขาสบายดีไหมเขาจะกลับมาไหมชีวิตรักเราจะเป็นอย่างไรต่อไป เขาคิดถึงเราบ้างไหมเขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง มากันที่ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ มาดูความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณสองคนก่อนว่า ความสัมพันธ์ของคุณสองคนเป็นแบบไหนกัน เป็นความสัมพันธ์แบบไหน และทำไมถึงเลิกกัน เรามาดูตรงนั้นก่อน ไฟได้แก่เมษสิงห์ธนูมา ดู main energy ความสัมพันธ์เป็นอะไรจ๊ะดูเบื่อเบื่อดูเซ็งเซ็งดูหน่อยหน่อยดูไม่มีความสุขสักเท่าไหร่ เออ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมา บางความสัมพันธ์มันทำให้คุณดูคิดมาก The Tower อะจบแล้ว จบแล้วไปต่อก็ไม่ไหว จะไปต่อก็ไม่ได้ เดี๋ยวดูเขาก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์วางไพ่ให้หมดก่อนนะ รักเราไม่เท่ากันถูกแทงข้างหลังมาเหรอจ้าไฟจ๋า โอ้ บาดเจ็บไม่แพ้กันค่ะ สิบดาบเลย อาการสาหัสไม่แพ้กันนะจ๊ะ <laughs> อ่ามาไพ่ใบแรกของคุณ เป็นสี่ถ้วย มองถึงคุณเกิดอาการความรู้สึกที่มันเบื่อเบื่อไหม อารมณ์คือเบื่อเหลือเกินแล้ว กับความสัมพันธ์ที่ผ่านมา หรือกำลังลังเลสงสัยไม่แน่ใจ เคลือบแคลง มีอะไรที่เราเลือกผิดไปไหม มีอะไรที่เราคิดไปไหม มีอะไรที่เราผิดพลาดไปไหม มันมองถึงความรักที่มันมีอยู่ใช่หรือเปล่า เออ มันมีตัวเลือกเข้ามาจีบเข้ามาจีบอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ไม่คิดจะรับรักใครง่ายๆนะจ๊ะ เพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ มันมองถึงความรู้สึกของคุณในรักที่คุณมีเนี่ย เกิดความรู้สึกว่าไม่แน่ใจ คิดหนักคิดมากหรือสงสัยหรือชัดเจนอยู่แล้ว คุณรู้สึกถึงความชัดเจนอยู่แล้วค่ะ ว่าเราสองคนเนี่ย มันกลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึง อ่า มันรู้ชัดแจ้งกันอยู่แล้ว มันเหมือน มันเหมือนต่างคนต่างรู้สถานการณ์ สถานการณ์ที่เป็นอยู่ในความรักนี้ มันทำให้คุณคิดมาก มันคุณอยากตัดสินใจแล้วนะ บอกตรงๆ ถ้าถามว่าอยากตัดสินใจไหม อาจจะตัด อาจจะเป็นการตัดสินใจไปแล้วก็ได้ แต่ว่า มันดูมีความลังเลค่ะ มันมีมันดูมีความลังเล มีความสงสัย เกิดความไม่แน่ใจ หรือว่าไม่แน่ใจต่อการตัดสินใจของตัวเองก็ได้นะ เออ แต่สิ่งที่เรารู้อยู่อย่างหนึ่งว่า ความสัมพันธ์เนี้ย มันทำให้เราค่อนข้างคิดหนักคิดมาก เหมือนคุณต้องการที่จะจบกับเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมา ตัวเขาเองเนี่ยยังมี passion อยู่นะ ยังมีความปรารถนา ยังมีความต้องการอยู่ บางครั้งเขาโกหกอะไรกับคุณก็แล้วแต่ เขาอยากจะให้คุณอยู่ตรงนี้ มีเรื่องที่เขาปิดบังซ่อนเร้นโกหกอะไรคุณ เอ่อ แต่พอคุณจับได้ก็ได้คุณอาจจะได้เลิกสิบดาบ ดูเขาดูเขาก็เริ่มรู้สึกได้ว่าคุณน่ะ ความรักของคุณมันลดมันลดน้อยถอยลงไหม อืม มันเกิดอาการของคนที่รู้สึกได้แล้วว่า เธอจะไปจากฉันแน่แล้วไหม เออ เธอจะไม่อยู่ตรงนี้แล้วไหม มันเป็นความรู้สึกที่ อืม มันเหมือนใครบางคนในที่เนี้ย เอ่อ ยังไม่แน่ใจ ยังไม่แน่ใจ ยังมีความสงสัย เขาอาจจะรู้สึกถึงคุณเองที่ ที่อาจจะ จะดูว่าคุณเองเนี่ย อาจจะมีตัวเลือกแล้วก็ได้ นะคะ อาจจะเป็นคุณที่เริ่ม ที่จะ ไม่ยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้ มันทำให้เขารู้สึกแบบนั้น มันทำให้เขารู้สึกว่าตอนนี้ใจคุณมันเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนไป หรือคุณมีคนใหม่แล้วหรอ หรือคุณมีใครไหม คุณตัดรอนเขา ตัวเขาเองก็ค่อนข้างเหมือน เหมือนทะเลาะอะไรกันบางสิ่งบางอย่างจบไม่สวยนะคะ จบไม่สวยด้วย บางสิ่งบางอย่างที่ทะเลาะกันค่อนข้างรุนแรงมาก แล้วมันก็จบไม่สวยในความสัมพันธ์ ตัวคุณเป็น The Tower ตัวเขาเป็น Knight of Swords เลยนะ แรงต่างคนต่างแรงใส่กันอยู่นะ อืม มองถึงความรุนแรง ในบางเรื่อง เรื่องของการถูกจับได้ก็ได้ อาจจะโดนจับได้ อาจจะรู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี้ย มัน มัน มันไม่ซื่อสัตย์ต่อกันอะ เออ มันมีเรื่องราวบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าใครบางคนในที่นี้แอบโกหกหลอกลวง แอบไม่ซื่อสัตย์ต่อเรา หรือว่ามีเหลี่ยมกับเรา เออ อยู่ด้วยเหลี่ยมไม่ได้อยู่ด้วยความจริงใจอ่ะ บางคนรู้สึกถึงการถูกกระทำอะไรลับหลัง การถูกทรยศหักหลังหลอกลวงก็ได้เหมือนกัน นะจ๊ะ ใครบางคนไม่ซื่อสัตย์ค่ะ อืม ใครบางคนไม่ซื่อสัตย์ เลิกกันเพราะอะไรก่อน เลิกกันเพราะอะไร เลิกกันเพราะเด็ก มีเด็กเข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณสองคนหรือเปล่าจ๊ะ เด็กเงินผลประโยชน์ ตำแหน่งหน้าที่ความอดทน The Hermit คุณอาจจะดีลกับราศีกันราศีเมษ ราศีกันราศีเมษธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกร สิงห์ ทำไมถึงเลิกกันเหรอ เพราะว่า เพราะว่าในความสัมพันธ์เนี้ย มันมี มีผลประโยชน์มีเงินทอง มีเด็กมาเกี่ยวข้องมีความรับผิดชอบในหน้าที่ ทำไมถึงเลิกกัน อืม คนที่คุณดิวด้วย คนที่คุณดิวด้วยเนี่ยเขามีภาระหน้าที่อะไรเกี่ยวกับเด็กไหมเกี่ยวกับเด็ก เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารก็ได้เกี่ยวกับคนที่เด็กกว่าก็ได้ แล้วก็การที่เขาอยู่ตรงนั้นเขาต้องอดทนกับสถานการณ์หลายๆสถานการณ์ คุณอาจจะดิวกับพฤษภ อืมเงินทองภาระอ่าโอเคทำไมเลิกกันเหรอเพราะว่าในความสัมพันธ์นี้มันมิอาจพัฒนาได้เขามีภาระหน้าที่ เขามีสิ่งที่ต้องแบกรับ เขามี เรียกความรับผิดชอบเหรอเขาเรียกความรับผิดชอบได้ไหมในความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความรับผิดชอบกับอะไรกับครอบครัวก็ได้เขาอาจจะมีครอบครัวแล้วมีลูกเต้าบุตรหลานบริวารที่เขาจะต้องรับผิดชอบหรือหน้าที่การงานการเงินที่เขาอยู่กับใครสักคนและเขา support กันได้โดยหน้าที่การงานการเงินและชีวิตประมาณนี้ เลิกกันเพราะว่าเขาอาจจะโกหกบางสิ่งบางอย่างกับคุณเขาอาจจะขายฝันอะไรกับคุณไว้ เพื่อให้คุณได้อยู่ตรงนี้แต่พอคุณไปรับรู้เรื่องบางเรื่องหรือรับรู้เรื่องจริงขึ้นมาคุณก็เลยอาจจะไม่อยากอยู่แล้วเรื่องจริงๆแล้วคุณอาจจะรู้ตั้งแต่แรกแล้วนะแต่ว่าตอนนั้นคุณอาจจะคิดว่าแบบ ยังทนอยู่ ยังคิดว่าความเป็นไปได้ในความสัมพันธ์มันจะมียังคาดหวังยังคาดหวังในความสัมพันธ์แต่ว่าตอนนี้ที่ไปจับได้หรือได้ตระหนักจริงๆว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราคาดหวังไปเองนั้นมันไม่ได้มีอยู่จริง อืม เขาอาจจะมาบอกเราแบบนึงแต่สิ่งที่เขาทำก็ทำอีกแบบนึงอย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะ อารมณ์ประมาณนี้อ่ะ ส่องคนรักเก่า How are you ค่ะไปส่องเขาคนนั้นของคุณสิว่าชีวิตเขาเป็นยังไงหลังจากที่เลิกกัน เลิกกันไปแล้วชีวิตเขาเป็นยังไงเขาสะดวกสบายดีไหมเขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง หรือว่าเขามีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นหรือเขามีอะไรที่ปิดบังเราชีวิตเขาเป็นยังไงนะตอนนี้คะ ชีวิตของคนที่คุณรักไฟ โอ้ยเขามีสิบถ้วยเลยหนูจ๋าหนูจ๋าเขามีสิบถ้วยเขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่า เขามีความสุขค่ะ เขามีความสุขเขาประสบความสำเร็จมีบ้างสิ่งรอบข้างที่เป็นเราอาจจะทำให้รู้สึกเสียใจ เออ เขาเสียใจเสียดายอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ชีวิตเขามีความสุขกับครอบครัวเขาดีนะ The Devil จ้า เขามีความสุขกับครอบครัวเขาดีนะ เดี๋ยวนะ สามดาบ โอ้ เงิน เขาอยู่กับเงิน อยู่กับความสุข โอ้ มันมีสิ่งที่ค้างคาใจอยู่ใช่แล้ว คนคนนี้อาจจะมีทะเบียนสมรสอยู่แล้วก็ได้นะคะ โอเคไหม อ่า อ่ะ โอเค ชีวิตเขาตอนนี้ค่ะ สิบถ้วยเลยนะ สิบถ้วยมองถึงความสุข สิบถ้วยมองถึงความสำเร็จ สิบถ้วยมองถึงครอบครัวการแต่งงานการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน มีลูกสองคน อ่า มีลูกสองคน มีลูกหนึ่งคน ในชีวิตของเขามีการวางแผนบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าครอบครัวเขาสุขสันต์เชียว มีญาติพี่น้องวงศาคณาญาติกันอยู่ การพบปะสังสรรค์รื่นเริง กับวงศาคณาญาติ มองถึงการวางแผนครอบครัว มองถึงคู่ที่สมพงษ์สนับสนุนกันในทุกๆด้าน เพราะฉะนั้นถ้าเขามีครอบครัวแล้วเขามีความสุขไหม มีความสุขดีจ้ะ เขามี ความสุขดี มีเงินมีทองด้วยอ่ะมีเงินมีทอง มีความสุข แต่รู้สึกในใจเกิดความ เหนื่อยล้า แต่การแต่ความสำเร็จของเขาที่เขามีเนี่ยนะ มันก็มองถึงเขาต้องสู้นะ เขาต้องมีเขามีปัญหาก็ต้องฝ่าฟันต่อสู้กับปัญหาอุปสรรค แล้วก็บางคนเขาอาจจะรู้สึกถึง ใครบางคนที่ทำให้เขาเกิดความหวั่นไหวใจค่ะ ความหวั่นไหวใจนะ มีความเครียดในบางเรื่อง มีความขัดแย้งบ้าง อืม มีนะ ไม่ใช่ว่าไม่มี มันก็ไม่ได้สุขสม แต่ว่าครอบครัวเงินทองอะดี บริบูรณ์พูนสุขนะจ๊ะชีวิตเขา แต่ว่าเขาน่าจะมี รักที่มากกว่าหนึ่งขึ้นไปหรือเปล่า โอเคไหมอ่ะคุณอาจจะดีกว่าราศีตุล ราศีตุล ราศีมังกร มาดูกันสิว่าเขาคิดถึงคุณบ้างไหมคะ ถ้าได้ห่างหายกันไป เลิกกันไป ขัดแย้งกันไป เขาคิดถึงคุณบ้างไหม The Wheel of Fortune ค่ะ ไพ่ของจักรวาล คิดถึงเราบ้างไหมคะ เขาคิดถึงเราบ้างไหม เขาคิดถึงเราบ้างไหมเหรอ อืม มีบางครั้งใช่ ความคิดของเขายังวนเวียนอยู่ ก็มีความคิดถึงค่ะ ก็มีความคิดถึง แต่ความคิดถึงนั้นอาจจะส่งมาไม่ถึงก็ได้ และความคิดถึงนั้น มัน มัน มันมองถึงคนที่เราก็ คือเราไม่ได้สำคัญขนาดนั้นไหม มองถึงใช่ต่อให้คิดถึงเราก็ตาม ต่อให้อยากได้เรากลับคืนไปก็ตาม เราไม่ได้สำคัญขนาดนั้น เพราะว่าคุณสองคนน่าจะมีปัญหาอะไรหลายๆอย่างกัน ปัญหาอุปสรรค อาจจะเป็นด้วยตัวเขาหรือตัวอีกคนหนึ่งก็ได้นะ มันไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้น เขาคิดถึงแหละ เขาวางแผนอะไรในใจเกี่ยวกับคุณไหมคะ เขาวางแผนอะไรในใจเกี่ยวกับคุณไหม ใช่เขาวางแผนว่าก็จะกลับมาง้อคุณนั่นแหละ เขาจะไลน์มาหา เขาจะโทรมาหา เขาอยากกลับ เขาอยากได้คุณเป็นครอบครัวของเขา เขายังต้องการคุณอยู่ เขายังระลึกถึงคุณอยู่ คุณคือความสุข แผนในใจของเขาเนี่ย ถ้าคุณสองคนเกิดการทะเลาะเกิดความบาดหมางต่อกันนะ เขาก็อยากจะกลับมาง้อคุณ แต่เขารอเวลารอจังหวะดีๆ รอให้คุณอารมณ์เย็น รอให้ใจเย็นๆดีๆกันก่อน เขาคิดว่าเขาสามารถที่จะ เขาสามารถที่จะ เอ่อนำคุณกลับมาตรงนี้ได้ เออ ลักษณะแบบนั้นนะคะ เหมือน เหมือนเขาก็คิดว่าเขาก็สามารถที่จะ เขา เขาสามารถที่จะดึงคุณกลับมาหรือพูดจาหวานล้อมอะไรให้คุณได้เชื่อถือ เขารักคุณไหมอ่ะ ไม่รักก็ไม่เสียใจสิ รักสิ Two of Cups Two of Cups Love Love รักไหม ไม่รักไม่เสียใจหรอกค่ะ ก็มีความรักไง แต่ความรักของเขาเนี่ย เขาดูโอ้ยหนึ่งถ้วย สองถ้วย ห้าถ้วย แต่รักของเขาต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง หรือบนพื้นฐาน คือเขาก็ไม่ได้คลั่งรักมากเกินไปละกัน คือรักแต่รักแบบมีเหตุผลอะไรที่ทำได้ก็ทำให้ อะไรที่ทำให้ไม่ได้ก็ไม่ทำให้ แต่รักของเขามีการแบ่งครึ่งในความสัมพันธ์ไหม มันรักเราแต่มันรักเราไม่ทั้งหมดเอาสิ เออ รักเราแต่เขาก็บอกว่ารักเรานะ แต่เขาก็ต้องมีความรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำนะ คุณก็ต้องเข้าใจในสิ่งที่เขาทำ ความรับผิดชอบที่เขาเป็นอะไรอย่างนี้ด้วยนะ อืม อ่ะ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะ สิบเหรียญเขาอยากให้คุณอยู่ตรงนี้ค่ะ อยากให้คุณอยู่แบบลับๆได้ไหมอ่ะ ไปกันจับมือกันไปแบบเนี้ย พูดคุยกัน คอยเป็นกำลังใจ คอยปรึกษาหารือ คอยอยู่เคียงข้างกันอยู่แบบนี้ ได้ไหม เขาไม่อยากให้คุณห่างหายไปอ่ะ ความต้องการในใจของเขา เขาอยากให้คุณกลับมารักเขา มาดีกับเขา มาเป็นครอบครัว มาวางแผนร่วมกัน แต่เราบอกใครไม่ได้นะ ว่าเรามีความสัมพันธ์นี้ มันยังไงวะเนี่ย เออ เขารักคุณแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเขาก็ทำให้คุณได้ บางสิ่งบางอย่างเขาก็ทำให้คุณไม่ได้ นะจ๊ะ อ่ะ ไปดูซิว่า เขาคนนั้นของคุณน่ะ เขามีคนใหม่ไหม เขากับคนใหม่เป็นยังไง เขามีคน เขามีคนอื่นไหม เขากับคนนั้นเป็นยังไง มีสิ ทำไมใช่ว่าไม่มี มีค่ะ มีนะ ไม่ใช่ว่าไม่มี เขากับคนของเขาเป็นอย่างไร เขามีคนอื่นไหม เขาก็คนของเขาเหรอ ก็อาจจะมีปัญหากัน กันบ้างค่ะ เขาอาจจะมีปัญหากันบ้างในบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่าเขาให้ความช่วยเหลือให้ความสนับสนุนเกื้อกูลกัน อาจจะเป็นคนที่อุปถัมภ์ค้ำชูกัน ในแง่ของการงาน ในแง่ของการเงิน ในแง่ของความรัก เอ่อ ปัญหาความขัดแย้งเป็นเรื่องปกติของชีวิตคู่นะนะ อาจจะเป็นลักษณะแบบนั้น คือบางทีก็ทะเลาะกันนะนะ เออ อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ แต่ถามว่าเขาโอเคไหม เขาก็โอเค เขาดูโอเค ในความสัมพันธ์นะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่โอเค เออ ใช่ ขัดแย้งกันบ้างค่ะ เขารักคนคนนั้นไหม เขารักไหม The Death แม่เจ้า เขารักไหม อืม เออ คนคนนั้นทำให้เขาคิดมาก ทำให้เขาคิดหนัก ทำให้เขาตระหนักได้ว่าในความสัมพันธ์หรือการเลือก เลือกอยู่กับคนคนนั้นน่ะ เป็นการเลือกผิด ใช่ แต่สิ่งที่เขาต้อง สิ่งที่เขาต้องทำคือต้องดำเนินชีวิตต่อไปอ่ะ เขาดูคิดมาก เขาดูไม่ happy กับคนที่เขาอยู่ คุณถ้าดูไพ่นะ ตัวคุณเองอ่ะ เป็นคนที่เติมเต็ม เป็นคนที่สามารถคุยได้ทุกเรื่อง เป็นคนที่คอยบอก คอยกล่าว คอยอะไรเขาทุกอย่างอ่ะ เข้าใจปะ เป็นอารมณ์ของคนแบบนั้นอ่ะ มันเหมือนกับ มันเหมือนกับความรู้สึกของเขาเนี่ย เขา happy กับ เขา happy กับคุณมากกว่า แต่เขาต้องอยู่ด้วย ด้วยหน้าที่ ด้วยเงินทอง ด้วยความรับผิดชอบก็ได้ เออ หรือคนคนนั้นอาจจะรวยก็ได้อะ เขามีตังค์เขาเปย์กันได้ เขาสนับสนุนค้ำชูกันในเรื่องต่างๆ แต่ความรัก ถ้ามองถึงเรื่องความรักมันไม่เยอะขนาดนั้น โอเคไหม อ่ะ อ่า เขาเลือกคุณไหม เขาเลือกคุณได้ไหม เขาเลือกคุณได้หรือเปล่า เขาเลือกคุณได้ไหม เขาเลือกคุณไม่ได้ค่ะ ใช่ ถึงแม้เขาอยากจะเลือก เขาเลือกคุณไม่ได้ เขามองถึงหน้าที่การงานด้วยการส่งเสริมในหน้าที่การงาน เออ ชีวิตเขา เราสองคนเนี่ยสามารถที่จะเป็นกำลังใจต่อกันได้ เป็นกำลังใจ เป็นคน take care เป็นคนดูแล แต่เขาเลือกเราไม่ได้ ใช่ไหม อืม ถ้าฝากบอกได้ เขาอยากฝากบอกอะไรกับคุณคะ ถ้าฝากบอกได้ สิบดาบ โอ้ แม่เจ้า ถ้าสูญเสียคุณไป เขาคงทุกข์ใจค่ะ เขาอยากมีคุณไว้ค่ะ แต่ว่าการมีคุณไว้เนี่ย อยากให้ อยากให้มีแบบไว้ใจกันได้ อยากให้มีแบบมีความสุข อยากให้มีแบบไม่ต้องคิดมาก อยากให้มีแบบเหมือนเรายอมรับเขาได้ทุกอย่างอ่ะ เออ อารมณ์นั้นน่ะ เออ อาจจะเป็นคนดูเห็นแก่ตัวสักนิดนึงนะ เพราะว่าดูไพ่แล้วไฟจ๋า เขาอาจจะอยากได้บางสิ่งบางอย่างกับคุณ แต่เขาไม่สามารถให้คุณได้ เออ บางสิ่งบางอย่างจากคุณอาจจะเป็นกำลังใจ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบยอมรับฟังเขาได้ทุกอย่าง เขาพูดอะไร ยอมยอมตกอยู่ในเบี้ยล่าง หรือยอมตกอยู่ใน ในคุณอาจจะดูแลเขาได้ดีมาก็ได้นะ ลักษณะแบบนั้นอะ เหมือนเขาเขาคิดว่าเวลาเขาเขาเครียดขึ้นมา เขาคุยกับคุณได้ ทุกๆเรื่อง เขาสามารถระบายความรู้สึก เขาสามารถบอกคุณได้ในหลาย ๆ เรื่องที่เขาไม่สามารถบอก คนอื่นได้ เหมือนคุณเป็นหลาย ๆ อย่างในชีวิตเขาเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่า อืม เขาเองเขาต้องหน้าที่ค่ะ มันมีหน้าที่ มีความรับผิดชอบ มีสิ่งที่เขาต้องทำ อืม เขาอาจจะ ต้องทำอะไร ทำอะไร ฝืนฝืนใจทำอะไร โดยที่เขาไม่ได้อยากทำ แต่เขาต้องทำในชีวิตจริงกับความรักกับความเป็นจริง การเผชิญอยู่ มันดูยาก อืม เอ่อ ความสัมพันธ์เนี่ย มันดูแบบ มันดูแบบมีความสุขได้ถ้าไม่คิดเยอะ แต่ถ้าคิดเยอะ ถ้าคุณจะมองคนนี้เป็นครอบครัว เป็นการแต่งงาน เป็นการอยู่กิน เป็นการอยู่ร่วมกันไปแบบยาวๆอย่างเงี้ย อืม มันก็ยากนะ เออ มันก็ยากนะ บอกเลย ถ้าคุณคิด อ่ะ มีโอกาสกลับไปดีกันไหม มีโอกาสกลับไปคืนดีกันไหม ช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ค่ะ เริ่มต้นกันใหม่ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าอยากจะให้โอกาส แต่อย่าลืมนะว่าเขาไม่เลือกเราแล้ว ใช่ เราสามารถจะจับมือกับเขาไปได้ เราสามารถจะไปกับเขาได้ แต่ไปแบบไงรู้มาไปแบบเราไม่มีสถานะ เราไม่ชัดเจนค่ะ เขารักเราได้เหมือนเดิม เหมือนเขาก็ยังรักเราเหมือนเดิมได้ แต่มันแต่มันมีความรับผิดชอบบางความรับผิดชอบที่เขาต้องทำอ่ะ แต่เราอาจจะไม่ใช่ เขารักเราเหมือนเดิม แต่ว่าเราไม่ได้ยืนอยู่จุดเดิม เข้าใจไหม เขารักเราเหมือนเดิม เขาบอกว่าเขายังรักเราอยู่ แต่เราไม่ได้อยู่ในสถานะเดิมดีกว่า เรียกว่า อ่า เราอาจจะไม่ใช่คนที่จะอยู่เคียงข้างกับเขาอีกแล้วก็ได้ เพราะฉะนั้นรักเหมือนเดิม แต่สถานะไม่มีอย่างเงี้ย ได้หรือเปล่าล่ะ หมดบุญหมดวาสนากันแล้วหรือยัง หมดหรือยัง บุญวาสนายังพากันไปต่อได้จ้ะ แต่ไปต่อแบบว่าต้องทำใจนะ เราก็ต้องทำใจยอมรับว่าบุญวาสนานี้ มันไม่ใช่วาสนาของเราอีกแล้ว เราสามารถที่จะ แบบ ตัดสินใจ ตัดสินใจเดินหน้ากับชีวิตของเราเอง หรือเราตัดสินใจที่จะคาราคาซังอยู่ตรงนั้น อันนั้นคือบุญวาสนาของเราแล้วล่ะ เออ อืม เขาจะกลับมาง้อคุณไหมดูท่าแล้วมีค่ะ กลับมาง้อ แต่รอเฉยๆใช่ แต่ไม่ชัดเจนนะ เราไม่มีสถานะนะ ถึงจะกลับมาง้อคุณรู้แหละ ว่าคุณอยู่ในสถานะไหนจริง ๆ คุณยังไม่ขาดจากกันหรอกค่ะ ใช่ยังไม่ขาด แต่ว่าคุณก็จะเจอเรื่องราวเดิมๆเหมือนเดิม สิ่งเดิมๆกำลังจะเกิดขึ้นนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ